สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีเบิดทุกคนเนาะ มาพบกับสาวนุกคือเก่า พี่น้อง สาวนุกสาวลาวพี่น้อง มื้อนี้สาวนุกสิพาพ่อแม่พี่น้องไปนาใต้เนาะ สาวนุกสิพาพ่อแม่พี่น้องไปนาใต้มื้อนี้พี่น้อง สิไปกู้ข้าวเนาะ ที่สาวนุกจ้างคนมื้อน่ะหั้นแหละนะพี่น้อง กะสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะชมบรรยากาศแคมทางเนาะ ว่าทางนาสาวนุกไกลส่ำใดเนาะพี่น้อง สิไปหลายคนอยู่เนาะ สิไปน้องชาย แล้วก็อีพ่อ แล้วก็น้องไพร่ของสาวนุกเนาะ อีพ่อ แล้วก็น้องไพร่เนาะพี่น้อง ไปนา ทางก็ยากยากเด้อพี่น้องเอ้ย หัวสั่นหัวคลอนเนี่ยเนาะ เพื่อฮอดก็ได้ น้องชายของสาวนุกไปขับรถเนาะ ป่าไม้ก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดห้วยแล้วเนาะพี่น้อง หนทางก็ยากเลยพี่น้อง ป่าไม้หลายพี่น้อง ทางเนาะ เพื่อสิฮอดนาก็เฮิงเติบพี่น้อง มีแต่ไม้กุง หัวสั่นหัวคลอนพี่น้อง ขี่รถไถ ทางก็บ่ดีปานใดพี่น้อง ใส่เลข 1 ใส่เลข 1 มีแต่ป่าไม้เนาะพี่น้อง ป่าไม้หลายๆ พี่น้อง ทางก็บ่ดีพี่น้องเอ้ย ขึ้นห้วยลงห้วยเนาะ ห้วยหลายพี่น้อง นาตัวนี้ แล้วก็ทางไกลพร้อมพี่น้อง กว่าสิฮอดเนาะ ใช้เวลา ทางก็ขี้ร้ายเบิดเลยพี่น้อง ทางในนี่ค่อนข้างยากหลายพี่น้องเอ้ย ເພື່ອຊິຮອດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລັ່ງແດ່ ເລັ່ງແດ່ ງານຄາໄດ໋ ເລັ່ງແດ່ລົດ. ພີ່ນ້ອງ ຂີ້ຕົມມັນຫຼາຍ. ນີ້ກໍໃກ້ຊິຮອດນາສາວນຸກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງຂ້າມຫ້ວຍຕົວນີ້ໄປອີກເນາະ. ທາງຍາກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຊິຮອດ. ປ່າໄມ້ຍິກເຂົາເນາະພີ່ນ້ອງ ງາມໆ. ຕອນນີ້ສາວນຸກກໍມາຮອດທົ່ງນາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະສາວນຸກກໍຊິມາໂຮມເຂົ້າມັດເຂົ້າແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຊ່ອຍກັນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນນ້ອງໃພ້ ແລ້ວກໍອີ່ພໍ່ກັບນ້ອງຊາຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ໄດ້ຫຼາຍໄຮ່ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຫຼະເນາະ. ເກັບເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາໂຮມເຂົ້າຊ່ອຍສາວນຸກແດ່ເດີເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໂຮມເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ຝົນຄືຊິບໍ່ຕົກດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ລົມເນາະ. ເພາະວ່າຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວ ເອົາລົດມາສັ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ย่านฝนตกก็เลยเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเอ้ย เพื่อสิแล้วก็เฮิงเติบเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวนุกก็มัดข้าวก็ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้อง ผู้ก็ยังบ่ทันได้ขนเนาะ นี่แหละ จักหน่อยสิเอารถมาลงพี่น้อง น้องซาน น้องทราย น้องไผ่เนาะ ยังนาไฮ่ใหญ่ไฮ่หนึ่งพี่น้อง ลงไฮ่น่ะก็คือสิแล้วเนาะ บัดนี้ก็สิถ่าคนอย่างเดียวพี่น้อง บัดนี้ ทางนี้ก็มัดแล้วเนาะพี่น้อง แล้วเลย มีแต่ถ่าคนบัดนี้ ลมแฮงแฮงพี่น้อง ผู้ น้องทราย น้องไผ่ อ่ะ ยังไฮ่สุดท้ายบาดนี้ ไฮ่ใหญ่เนาะ คันแม่นข้าวงามนี่ก็บ่เว้าพี่น้อง อันนี้ข้าวบ่ได้งามปานใด ข้าวบ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย โอ้ หัวลมพี่น้องเอ้ย ผู้ ลมแล้ว โอ้ หัวลมต้องเลยเด้อพี่น้อง ตอนนี้สาวนุกกะมัดข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง กะขนมาโฮมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้ โอ้ น้องชายขึ้นไปเอารถเนาะ ไปสิกองไว้พี่น้อง นี่แหละ แล้วแหละพี่น้อง กะสิถ่าขนใส่รถบัดนี้ กองไว้เนาะ ถ่าขนขึ้นรถบัดนี้พี่น้องเอ้ย ขนมากองไว้นี่เนาะ โอ้ โอ้ มีแต่มัดข้าวเลยพี่น้อง โอ้ น้องชายสาวนุกขึ้นเอารถเลยเนาะ โอ้ กลางนะ โอ้ย บ่ง่ายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ พุ้นแหละ ไปพ้อกันอยู่กองข้าวพุ้นแหละเนาะพี่น้อง บาดนี้ ว่าสิได้กองใหญ่ส่ำใดเนาะ ขนข้าวขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็สิเมือเถียงพุ้นแหละบัดนี้เนาะ ตอนนี้สนุกกับคนข่าวแล้วไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง หัวลมกับวิววิวเนาะ พู้นแหละ สนุกกับสิพาเมือเบิ่งกองข้าวพู้นแหละพี่น้อง บาดนี้เนาะ น้องชายแก่ข้าวขึ้นพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกองข้าวเนาะพี่น้อง จักสิได้จักสอบแหละ สนุกก็ยังบ่ฮู้เนาะ กองข้าวพี่น้องเอ้ย จักสิได้จักสอบเนาะพี่น้อง พู้นแหละ ถ้าเบิ่งบัดรถมาสีพู้นแหละเนาะ โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สนุกก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ ขนข้าวก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง แดดแดดเนาะ ลมพร้อมพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ารถปั่นข้าวเพิ่นสิมาปั่นให้สนุกหรือบ่เนาะ สนุกก็ย้านเนาะ เพราะว่า โอ้ กองไว้กลางเดิ่นเลยพี่น้องเอ้ย บ่มีหม่องใส่เนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ ข้าวก็กองไว้ก็ตกกลางเดิ่นเนาะพี่น้อง สนุกก็ย้านฝนตกฮำเนาะ เบิ่งคือครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย รถปั่นข้าวเพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ จักสิได้จักสอบเลยพี่น้องเอ้ย กองใส่ตางกลางเดิ่นเลยพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นว่ารถสีข้าวเพิ่นสิมาตอนแลงเนาะพี่น้อง สนุกก็บ่ฮู้ คันเพิ่นมากลางคืนก็น่าสิได้ปั่นกลางคืนนั่นแหละพี่น้อง เพราะว่าฟ้าวเนาะ ย้านฝนฮำมันสิบ่คุ้มพี่น้อง เพราะว่าข้าวมันก็แห้งเบิดแล้วเนาะ เฮาก็บ่อยากให้ฝนฮำมาแหละ ไปเด้อพี่น้อง สบายดี สวัสดี